คุณผู้ชมรู้สึกไหมคะว่า 3-4 วันมานี้อาจจะรับรู้ได้ว่าหลายพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางและภาคอีสาน สัมผัสได้ถึงสภาพอากาศที่ค่อนข้างขมุกขมัวจากฝุ่นพิษ PM 2.5 นะคะในพื้นที่ที่เวลานี้ต้องเผชิญกับค่าฝุ่นอยู่ในเกณฑ์ที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ก็คือที่นครราชสีมาค่ะ คุณกัญญารัตน์ ลิ้มอำนวยลาภเกาะติดสถานการณ์อยู่ในพื้นที่นะคะ คุณกัญญารัตน์คะเมืองโคราชเนี่ยที่เห็นว่าตอนนี้มีหลากหลายปัจจัยนะคะทั้งเรื่องของการเผาในพื้นที่เกษตร ฝุ่นจากการจราจรรวมถึงปัจจัยอื่นๆด้วยที่อาจจะทำให้ค่าฝุ่นช่วงนี้เนี่ยแย่กว่าปกตินะคะ
ใช่ค่ะคุณออนซินีคะต้องบอกว่าที่ทีมข่าวมาปักหลักรายงานปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่นครราชสีมาไม่ใช่ว่าพื้นที่โคราชแห่งนี้จะมีค่าฝุ่น PM 2.5 มากที่สุดในพื้นที่ภาคอีสานหรอกนะคะคุณออนซินีแต่ว่าที่นี่ค่ะอย่างที่คุณออนซินีบอกไปค่ะว่ามีหลากหลายปัจจัยค่ะเราจึงอยากจะยกให้ที่นี่นะคะเป็นตัวอย่างนะคะที่ให้เห็นถึงสภาพปัญหานะคะเรื่องของอะไรที่เป็นจุดกำเนิดของฝุ่น PM 2.5 บ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะพาคุณผู้ชมแล้วก็พาคุณออนซินีนะคะมาดูภาพจุดนี้ค่ะนี่เป็นภาพมุมสูงนะคะที่ทีมข่าวได้บันทึกนะคะจากบริเวณหอคอยของห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอลของนครราชสีมานะคะทำให้เราเห็นภาพรวมของเมืองโคราชในมุมสูงค่ะและสภาพอากาศในช่วง 1-2 วันนี้ก็จะเห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะที่เห็นอยู่ไกลๆนั้นนะคะไม่ใช่หมอกนะคะแต่เป็นกลุ่มหมอกควันค่ะพบว่ามีลักษณะเป็นหมอกปกคลุมซึ่งข้อมูลนี้เองนะคะก็สอดคล้องกับค่าเฉลี่ยคุณภาพอากาศในห้วง 1-2 วันนี้เช่นกันอย่างกรณีของวันนี้ค่ะในเมืองโคราชนะคะก็มีค่าเฉลี่ยของฝุ่น PM 2.5 อยู่ที่ 47.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งก็สูงเกินกว่าค่ามาตรฐานนะคะคุณภาพอากาศนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้วค่ะ ปัญหาฝุ่นในเมืองนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะคะก็เป็นหนึ่งจังหวัดที่พบปัญหาฝุ่น PM 2.5 แทบทุกปีซึ่งหน่วยงานในพื้นที่เองนะคะก็มีความพยายามในการแก้ปัญหาอย่างล่าสุดค่ะสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 11 นะคะหรือว่าสคพ.ที่ 11 ก็ได้จัดเวทีเสวนาวิชาการค่ะมีหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในการแก้ปัญหามาร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลเวทีนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะคะเพราะว่าผู้ที่มาเข้าร่วมนั้นเป็นตัวแทนจากทั้งภาคอีสานค่ะโดยเฉพาะตัวแทนจากพื้นที่ที่มีปัญหาฝุ่น PM 2.5 ซึ่งก็พบข้อมูลที่น่าสนใจว่า อุปสรรคในการแก้ปัญหานะคะต้นเหตุของฝุ่น PM 2.5 นั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศบทบาทหน้าที่ที่ทับซ้อนของหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นนะคะรวมถึงการบังคับใช้กฎหมายด้วยค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะเปิดเผยว่าใน ปีที่ผ่านมาจังหวัดนครราชสีมานั้นได้สร้างเครือข่ายเฝ้าระวังการเผาในทุกอำเภอควบคู่กับการสร้างความเข้าใจกับเกษตรกรและการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังว่าสามารถดำเนินคดีกับผู้ที่ฝ่าฝืนนะคะได้มากถึง 90 คดีค่ะส่งผลให้การเผาในพื้นที่เกษตรนั้นลดลงอย่างชัดเจนแต่การแก้ปัญหาแล้วนะคะจริงๆก็ต้อง อาศัยนะคะความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะถ้าอยากจะให้มีการแก้ปัญหานี้อย่างยั่งยืนค่ะ
เผาแล้วเนี่ยจับได้นะเมื่อก่อนจะคิดว่าไม่เป็นไรเผาแล้วไม่มีใครรู้ไม่เห็นจับไม่ได้อันเนี้ยมันเป็นการสร้างความตระหนักอีกอันหนึ่งว่าเฮ้ยมันมีบทลงโทษการบังคับใช้กฎหมายนะครับในส่วนของเกษตรกรแต่ในส่วนของ สถานประกอบการหรือผู้ประกอบการอื่นๆขนาดใหญ่เนี่ยทางจังหวัดก็มีนโยบายที่ต้องไปเข้มงวดกวดขันเช่น ในโอกาสต่อไปเนี่ยเดี๋ยวสักเราได้มีนัดหมายแล้วในโครงการขนาดใหญ่รถไฟความเร็วสูงหรือว่าอุโมงค์ทางลอดของโคราชเนี่ยนะครับซึ่งมูลค่า 600-700 ล้านเนี่ยเราก็ทีมจะต้องไปตรวจแนะนำ
นอกจากนี้นะคะยังมีการนำเสนอในเรื่องของนวัตกรรมการแก้ปัญหาต้นเหตุฝุ่น PM 2.5 จากคณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานก็ได้มีการนำเสนอผลงานวิจัยในเรื่องของการลดควันดำและ PM 2.5 จากเครื่องยนต์ดีเซลด้วยสารเติมแต่งน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่าสารเติมแต่ง GBA นะคะซึ่งก็มีการผ่านกระบวนการทดสอบแล้วก็การวิจัยแล้วและที่สำคัญเลยค่ะว่ามีแนวโน้มในการพัฒนา ผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ในอนาคตด้วยนะคะขณะที่สำนักวิชา วิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเองนะคะก็เป็นอีกหนึ่งมหาลัยค่ะที่นำเสนอนวัตกรรมเครื่องฟอกอากาศและกำจัดฝุ่น PM 2.5 ด้วยพลาสมาไอออนนะคะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนค่ะ ค่ะคุณออนซินีคะเท่าที่เราติดตามเวทีเมื่อวานนี้ซึ่งไทย PBS เองนะคะในฐานะสื่อสาธารณะนะคะก็มีโอกาสได้ร่วมติดตามในเวทีนี้เช่นกันเราเห็นภาพนะคะของปัญหาหรือว่าอย่างที่บอกไปเบื้องต้นค่ะว่ามีหลายๆปัจจัยเลยนะคะที่ส่งผลนะคะให้เกิดปัญหา PM 2.5 ซึ่งในฤดูหนาวแบบนี้หรือจริงๆอาจจะต้องเรียกว่าเป็นฤดูฝุ่นแล้วนะคะตอนนี้ภาคเกษตรกรรมเองนะคะก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญค่ะที่ก่อให้เกิด PM 2.5 ที่ผ่านมาค่ะมีเกษตรกรกลุ่มหนึ่งนะคะที่บอกว่าพวกเขานั้นตกเป็นจำเลยของสังคมในเรื่องของการก่อปัญหา PM 2.5 ทำให้มีความพยายามนะคะที่อยากจะลดการเผาค่ะเพื่อที่อยากจะทำเกษตรนะคะในลักษณะของการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมคุณพลอยไพฑูรย์ธุรพันธ์นะคะลงพื้นที่ติดตามเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมค่ะ
รถไถขนาดใหญ่แรงม้าสูงสนับสนุนจากโครงการนาแปลงใหญ่ของภาครัฐ ถูกใช้เพื่อไถกลบตอซังข้าวแทนการเผาในตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา หลังชาวนารวมกลุ่มปลูกข้าวโดยมีรัฐและเอกชนส่งเสริมทั้งองค์ความรู้วิธีการเพื่อลดต้นทุนการผลิตและยกระดับราคาข้าว มีการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวขายราคากิโลกรัมละ 40 บาท และเตรียมส่งข้าวสารขายแบบถึงมือผู้บริโภคในแบรนด์ข้าวที่ปลูกแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
นะครับก็อยากให้เกษตรกรเนี่ยเปิดใจให้กว้าง นะครับเปิดใจให้กว้างเรื่องการรับรู้เกี่ยวกับปัญหาเรื่อง อากาศ ที่เป็นพิษนะครับแล้วก็ให้ตระหนักถึงว่าการทำเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ถ้าเราตระหนักได้2ข้อนะครับคือถ้ามีการเผาก็คือทำให้อากาศเสีย ถ้าเราไม่เผา ผลผลิตของเราก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วราคาก็จะได้ดีนะครับอันนี้ก็อยากให้เกษตรกร ได้คิดดู
จากนาข้าวไปที่ไร่อ้อยในอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา ชาวไร่อ้อยคนนี้บอกว่าเลิกตัดอ้อยเผาและเลิกเผาใบอ้อยมานานกว่า 20 ปีแล้ว เขามองว่าชาวไร่อ้อยไม่ควรถูกเหมารวมว่าเป็นสาเหตุหลักของฝุ่น PM 2.5 เพราะปัจจุบันการเผาลดลงอย่างเห็นได้ชัด เกษตรกรมองว่าภาครัฐควรให้เงินช่วยเหลือตัดอ้อยสดอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในปีนี้ที่ราคาอ้อยตกต่ำและเกษตรกรก็พยายามลดต้นทุน การสนับสนุนน้ำหมักของโรงงานน้ำตาลเพื่อย่อยสลายใบอ้อยก็จำเป็น
อย่างกรณีของผมนี่ผมตัดเสร็จนี่ผมไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับใบเลยครับปล่อยเขาคุมไว้อย่างนี้เพราะว่าใบที่คุมดินนะครับจะรักษาความชื้นด้วยนะครับเราก็ ที่สำคัญก็คือวัชพืชไม่งอกครับนี่ ไม่มีวัชพืชให้เราไปเปลืองไปมีต้นทุนการใช้ ยาฆ่าหญ้าครับนี่ผมจะปล่อยคุมไว้อย่างนี้เลยครับเดี๋ยว ฉีดน้ำหมักปุ๋ยยูเรียไปประมาณ 3-4 ครั้งเขาก็จะย่อยสลายไปเองนะครับ
PM 2.5 ของเราเนี่ย ทำไมถึงต้องโทษแต่ชาวไร่อ้อยฝ่ายเดียว มันใช่เกิดจากชาวไร่อ้อยจริง ๆ หรือเปล่า หรือเปลี่ยนมาจากสาเหตุตัวอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งที่เราไม่ได้เผาเลยทำไมมันยังมี PM 2.5 อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ข้อมูลสำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมาชี้ให้เห็นว่าระบบดาวเทียมทำให้สามารถตรวจสอบการเผาในภาคเกษตรกรรมได้อย่างละเอียด ไม่สามารถเผาหลบดาวเทียมเพราะสุดท้ายก็จะบันทึกภาพพื้นที่เผาได้ ซึ่งในปีนี้จะมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดและเกษตรกรที่เผาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมจะถูกตัดสิทธิความช่วยเหลือจากภาครัฐนี่คือมาตรการสำคัญเพื่อแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 จากการเผาในพื้นที่การเกษตร พลอยไพฑูรย์ธุรพันธ์ ไทย PBS รายงาน
คุณกัญญารัตน์คะถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันกับหลายๆปีที่ผ่านมาค่ะช่วงรอยต่อระหว่างปลายปีต่อเนื่องถึงต้นปีเนี่ยแนวโน้มสถานการณ์ทั้งเรื่องของไฟป่าและฝุ่น PM 2.5 ที่โคราชเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนคะขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้าง
ค่ะคุณออนซินีคะอย่างที่บอกไปนะคะไม่ว่าอากาศนะคะจะเป็นตัวควบคุมหรือเกิดจากน้ำมือมนุษย์รวมทั้งนโยบายของภาครัฐหรือไม่นะคะอันนี้นะคะเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่ก่อให้เกิดปัญหาฝุ่น PM 2.5 ค่ะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงปัจจัยอะไรบ้างนะคะอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะได้ดูภาพนี้ไปพร้อมๆกันค่ะนี่เป็นข้อมูลระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 2568 หรือว่าเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะคะจนถึงเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2569 ค่ะชี้ให้เห็นว่าจุดความร้อนนะคะซึ่งเป็นตัวชี้วัดการเผาในที่โล่งลดลงนะคะจาก 565 จุดในปี 2567 เหลือเพียง 187 จุดในปี 2568 เอาเป็นว่าคิดเป็นร้อยละนะคะก็ลดลงมากถึงร้อยละ 67 เลยทีเดียวค่ะโดยเฉพาะพื้นที่ของเกษตรกรรมที่จุดความร้อนนั้นลดลงมากที่สุดจาก 313 จุดเหลือเพียงแค่ 76 จุดค่ะขณะที่พื้นที่อนุรักษ์นะคะยังไม่พบจุดความร้อนค่ะ สะท้อนให้เห็นถึงมาตรการในการควบคุมการเผาในพื้นที่โล่งอย่างเข้มงวดมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ค่ะรวมไปถึงการสร้างเครือข่ายการเฝ้าระวังในระดับพื้นที่แล้วก็การให้ความร่วมมือของภาคเกษตรกรแล้วก็ประชาชนด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะคุณออนซินีคะแม้ว่าแนวโน้มโดยรวมนั้นจะดีขึ้นแต่จริงๆแล้วปัญหา PM 2.5 นั้นก็ยังไม่สามารถแก้ไขได้อย่างสมบูรณ์นะคะตอนนี้นะคะก็ยังมีปัจจัยอีกหลายด้านเลยล่ะค่ะที่ส่งผลต่อการสะสมของฝุ่นค่ะเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังเป็นข้อๆนะคะอย่างประการแรกเลยค่ะนั่นก็คือสภาพอากาศในช่วงฤดูหนาว นั่นก็เป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่ว่าทำไมพอเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเนี่ยถึงจะเกิดปัญหาเอ๊ะทำไมเราได้กลิ่นฝุ่นควันนะคะหรือว่ามีหมอกในตอนเช้านั่นก็เพราะว่าเกิดจากสภาวะอากาศนิ่งทำให้ฝุ่นละอองระบายออกได้ยากค่ะแม้ว่าแหล่งกำเนิดจะลดลงก็จริงนะคะแต่ว่าฝุ่นก็ยังคงสะสมในบางช่วงเวลาโดยเฉพาะช่วงกลางคืนถึงช่วงเช้านะคะปรากฏการณ์นี้นะคะถ้าใครมองภาพตามที่ดิฉันเล่าไม่ถูกนะคะให้ลองนึกภาพง่ายๆแบบนี้ค่ะลองนึกถึงภาพฝาชีครอบค่ะที่อยู่บนโต๊ะอาหารกันแมลงกันแมงต่างๆนะคะแต่ฝาชีที่อยู่บนโต๊ะอาหารนั้นมีรูระบายอากาศนะคะแต่สำหรับฝาชีครอบอากาศนี้นะคะไม่มีรูระบายค่ะก็คงจะเห็นลักษณะของฝุ่นที่อยู่ภายในฝาชีนะคะส่วนประการที่2ค่ะก็คือการเผาในบางพื้นที่ที่ยังหลงเหลืออยู่โดยเฉพาะในเขตปฏิรูปที่ดินหรือพื้นที่อื่นๆซึ่งก็ต้องบอกว่ายังพบจุดความร้อนแม้ว่าจะลดลงจากปี 2567 ค่ะ ส่วนประการที่3นะคะก็คือแหล่งกำเนิดฝุ่นที่เกิดจากกิจกรรมอื่นๆค่ะอย่างที่บอกค่ะภาคเกษตรกรรมนั้นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะยังมีทั้งเรื่องของยานพาหนะภาคก่อสร้างแล้วก็กิจกรรมในเขตเมืองซึ่งแม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับไฟป่าหรือว่าภาคเกษตรกรรมโดยตรงแต่ทั้งหมดเหล่านี้ที่ดิฉันได้กล่าวมาก็ต้องยอมรับว่านี่คือปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดค่า PM 2.5 อย่างต่อเนื่องเช่นกันนะคะสุดท้ายค่ะคุณออนซินีคะปัจจัยสำคัญเลยตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศที่เย็นแล้วก็นิ่งทำให้เกิดอากาศลักษณะแบบฝาชีครอบลมสงบความกดอากาศสูงนี่แหละค่ะที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้แต่ละวันนะคะเรามักจะเห็นฝุ่นควันหรือว่าได้รับผลกระทบจาก PM 2.5 สุดท้ายแล้วค่ะทางนักวิชาการที่พูดคุยกันนะคะก็อยากจะฝากถึงนะคะสภาวะอากาศในอนาคตนะคะที่เราจะเห็นได้นั่นก็คือ ปัญหาของภาวะโลกร้อนที่จะเกิดขึ้นค่ะเพราะนี่แหละค่ะเป็นปัญหาแล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญที่นักวิชาการเองก็กังวลเพราะจะส่งผลให้ปัญหา PM 2.5 นั้นรุนแรงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณกัญญารัตน์ค่ะ